สวัสดีครับ ครั้งต่อไปนะ จริงๆก็คือครั้งเดียวกันแหละ แต่ครูอัดวิดีโอครั้งเดียวกันนะ แต่ว่าครูอยากจะแบ่งวิดีโอให้เห็นชัดเจนว่า อันนี้คือแบบร่างแล้วค่อยลงสีนะอ่ะเราจะมาทำวิธีการลงสีกันนะ ก่อนอื่นนะเราต้องลงสีถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมี จานสีครูมีน้ำอยู่นะครับครูจะใช้น้ำนี้นะครับ แต่ว่า ครูกลัวทำหกนะ หกนะอ่ะไม่น่าจะหกนะ เดี๋ยวครูเทน้ำนะ เทน้ำไว้ตรงกลางก่อนดีกว่านะครูเทน้ำตรงกลาง เทน้ำตรงกลางนะลูกนะ อันนี้คือจริงๆเขาเอาไว้ล้างสีนะตรงนี้นะ แต่ว่าครูเทน้ำเอาไว้รองไว้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเทบ่อยๆนะโอเคเนาะเราได้สีมาแล้วเราได้น้ำมาแล้วนะครับ สีแรกที่ครูจะระบายนะครูจะระบายสีตรงนี้ก่อนนะลูกนะ สีตรงนี้คือสี เหลืองนะครับ สีเหลืองนะเห็นไหมสีเหลืองนะเราจะระบายสีเหลืองก่อนที่ช่องนี้เลยนะครับนะ ครูขยายให้ดูนะครับ เราจะระบายสีเหลืองที่ช่องนี้นะครับนะสีที่ใช้เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวครูจะ ใช้วิธีนี้นะลูกนะ ครูจะใช้สีไม่เยอะมากเนาะ เพราะว่า จะได้ไม่เปลืองนะ นี่นะครับ ไม่ใช่ไม่เปลือง มันจะได้สะดวกนะครูขอเก็บอุปกรณ์อื่นก่อนนะทีนี้เราจะมาเรื่องของสีนะครับ เราใช้พู่กันนะครับ เราใช้พู่กัน ไม่เป็นไรนะ ใช้พู่กันเบอร์ไหนก็ได้นะครับโอเคเนาะอันนี้ครูใช้สีเหลืองนะครับ ครูใช้สีประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น สีที่ครูจะใช้นะครับ หนูก็เลือกเอา หนูก็ใช้เอาไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ แต่ครูจะแนะนำว่าใช้สีประมาณ2ส่วน อันนี้นะครับ สี1ส่วนนะอ่ะ เอามาลงในจานสีนะลูกนะ แล้วก็เอาน้ำมาผสมนะน้ำมาผสม น้ำมาผสมนะครับ จริงๆน้ำมันควรจะเป็นน้ำสะอาดนะ จริงๆถ้าเกิดผสมสีครูอยากได้พู่กันอีกสักอันนึงมาคอยตักน้ำแล้วกันเนาะครูใช้พู่กันอีกอันนึงตักน้ำนะมันจะได้ไม่เลอะมาก แล้วครูจะใส่สีใส่ลงไปในน้ำใส่ลงไปในช่องสีนะครับ โอเคเนาะใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครูใช้พู่กันอีกอันนึงตักน้ำมา แต่ว่าพู่กันที่ใช้สีครูใช้อันนี้นะลูกนะ อันนี้ครูผสมสีจริงๆสีมันจะต้องอยู่ประมาณ2ส่วนนะครับ ทำไมถึงต้อง2ส่วน เพราะว่าเราจะเอาสีนี้ไปผสมด้วยนะ เอาไปผสมกับที่อื่นด้วย เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องใช้น้ำแล้วก็สีประมาณ2ส่วนนะ ใช้น้อยมันจะทาไม่หมดนะครับ มันจะระบายไม่หมด นะเดี๋ยวนะขออนุญาตเพิ่มหน่อยนะครับ ขออนุญาตเช็ดมันหน่อย <laughs> พอดีว่ามันเลอะ โอเคนะ ครับ สีน้ำนะครับให้มันมีปริมาณ เยอะหน่อยนะเพราะว่าเราจะต้องมาแบ่งสีไปผสมอีกที่หนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นครูขอเติมสีไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าครูเกรงว่ามันน่าจะไม่พอนะ อันนี้บีบสีออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับปาดมันนะครับ สีเหลืองนะครับถ้าเกิดหนูใช้สีเหลืองแล้วหนูไปใช้สีอื่นแล้วหนูใช้พู่กันอันเดิมเนี่ยสีมันจะมีโอกาสเลอะได้มากนะมันจะไม่ใช่เรียกว่าเลอะดิสีมันก็จะไปผสมกับสีอื่นนะครับนะครูอยากให้เป็นสีเหลืองช่องเดียวเลยนะ สีเหลืองที่เป็นสีเหลืองแท้ๆนะช่องเดียวนะครับนะ ครูขอตักน้ำมาหน่อยนะ น้ำอีกหน่อยนึง นะครับประมาณนี้นะ วันนี้เราจะทำสีเหลืองกับสีแดงนะครับนะ จริงๆแล้วครูอยากให้งานนี้เสร็จภายใน1เดือน1เดือนเนี่ยหนูจะต้องทำเป็นวงจรสีได้แล้วต้องไปทำอีกเรื่องหนึ่งได้แล้วด้วยนะ โอเคนะอันนี้เราได้สีเหลืองนะครับ เราได้สีเหลืองมา1ส่วนละ จริงๆควรจะเป็น2ส่วนเยอะกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรแล้วเท่านี้ละนะโอเคนะครับเราจะสีเหลืองระบายตรงนี้นะครับนะวิธีการระบายก็ระบายสีปกติเลยครับนะระบายสีเหลืองไป สีเหลืองมันเลอะง่ายนะลูกนะเพราะฉะนั้น เวลาหนูระบายหนูก็ระวังนิดนึงนะ สีเหลือง โอเคไหมสีเหลืองระบาย ผสมน้ำในปริมาณที่ไม่ต้อง นี้มากนะให้มันเท่าๆกันนะลูกนะสีมันจะได้ มีเนื้อสีอยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดน้ำเยอะมันก็เนื้อสีมันก็จะน้อยนะครับ คุณใช้พู่กันเบอร์ใหญ่แบบนี้เนี่ยนะ ค่อยๆทำนะลูกนะ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครูขอเอียงกระดาษนะหนูใช้วิธีอย่างครูก็ได้นะลูกเอียงกระดาษให้มัน จะได้ตรงกันนะมันจะได้ตรงๆหน่อย ประมาณนี้นะแค่นี้ เราได้สีเหลืองละ1อันเสร็จยังสีเหลืองระบายสีเหลืองเรียบร้อย ระบายสีเหลืองเรียบร้อยแล้วเสร็จยังครับยังไม่เสร็จนะลูกนะ ระบายสีเหลืองตรงนี้ยังไม่หมดนะครับสิ่งที่ต้องระบายต่อนะครับ หนูต้องระบายต่อตรงนี้นะลูกเดี๋ยวครูเลื่อนมาให้ดูตรงข้างล่าง ข้างล่างสิจ๊ะนะ เราจะเลือกคู่สีตรงข้ามคู่ใดก็ได้นะเราจะเลือกคู่ที่1แล้วกันนะอันนี้สีเหลืองกับคู่ที่1นะ <coughs> ครูจะระบายสีเหลืองไปตรงนี้โอเคนะครับนะ คู่ที่1นะ อันนี้ต้องระบายพร้อมกันนะ <coughs> ถ้าเกิดหนูทำคนละช่วงอ่ะมันสีที่ผสมมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นครูอยากจะให้ทำทีเดียว <coughs> ขออนุญาตนะ ระบายสีลงอย่างนี้นะครับ พอระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตัดเส้นให้สวยงามก็ได้นะลุงนะ เราได้สีเหลือง <coughs> คู่ละโอเคไหมครับ <coughs> โทษนะครับ เราจะได้ประมาณนี้เนาะลูกเห็นไหม ใช้สีเหลืองตรงนี้ที่หนึ่งและตรงนี้ที่หนึ่งนะ ครูพักไว้ก่อนนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครูก็จะใช้สีที่จะเอามาไทยเพิ่มนะเราจะใช้เป็นสีแดงนะสังเกตว่ามันจะเลอะๆหน่อยนะ ของครูนะเห็นไหมเพราะว่าครูใช้สีประมาณนี้นะใช้สีเหลืองกับสีแดงก่อนนะเราใช้สีแดงนะครูขออนุญาตใช้เป็น สีแดงนะครับครูจะใช้พู่กันอีกหนึ่งอันนะครับครูถ้าเกิดของนักเรียนไม่มีพู่กันนักเรียนก็อาจจะต้องล้างพู่กันให้สะอาดแล้วค่อยมาผสมนะแต่ว่าครูแนะนำว่าใช้พู่กันอย่างน้อยสัก สองเล่มเนาะ สองอันเนาะใช่ไหมไม่รู้เขาเรียกลักษณะนามไงเนาะ อันนี้นะครูจะ ใช้สีประมาณ2ส่วนนะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับสีประมาณนี้ แล้วก็เอามาใส่ช่องนี้นะ ช่องนี้นะครับ เราก็ตักน้ำมานะตักน้ำที่ตักก็ใช้พู่กันอันอื่นนะ ดึงน้ำมาแล้วก็มาปาดลงใน จานสีนะ น้ำเยอะหน่อยก็ได้นะครับนะ หรือจะไม่ปาดก็ได้ใช้วิธีการหยดก็ได้นะ โอเคนะ เราก็ผสมน้ำกับสีให้เข้ากันครับ น้ำกับสีให้เข้ากันครับสีแดงนะลูกอันนี้นะ ของครูสีแดงนะ สีมันจะมองตรงนั้นอาจจะมองที่กล้องไม่แดงมากนะ ของครูอันนี้คือสีแดงเลยนะครับ น้ำอีกหน่อยนึงนะ น้ำอีกนิดนึง ใช้พู่กันประมาณนี้เนาะ น้ำประมาณนี้ โอเคได้สีแดงละสีแดงจะระบายตรงไหนล่ะระบายตรงนี้เลยไหม ไม่ใช่นะเรานับทวนเข็มนาฬิกานะลูกนะนับทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้1 2 3นับไป3นะครับช่องที่4นะครับช่องที่4คือช่องนี้คือช่องที่เป็นสีแดงนะ เห็นไหมครับนะอันนี้นับ1 2 3ช่องนี้คือช่องสีแดงนะครับหนูระบายตรงนี้เป็นสีแดงนะลูก ระบายให้เสร็จเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะไประบายอีกที่หนึ่งนะ สีแดงก่อนครับ นะสีแดงนะลูก ของครูสีมันเป็นสีอะคริลิกนะมันจะไม่เหมือนกับสีของพวกหนูบางคนใช้สีโปสเตอร์ก็จะเป็นอีกอย่างนะ สีน้ำก็จะเป็นอีกอย่างนะลักษณะของสีก็จะไม่เหมือนกันนะ อาจจะมีความโปร่งแสงโปร่งใสเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดเป็นสีน้ำหรือถ้าเกิดเป็นสีโปสเตอร์ก็จะทึบแสงมากกว่าหน่อยนึงครับ ครูขออนุญาตขยายให้เห็นนะ อันนี้สีแดงครับระบายให้เรียบร้อยเลยนะระบายทั้งช่องเลยนะครับช่องนี้ทั้งช่องนะลูก ประมาณนี้นะครับสีแดง งานนี้ครูจะให้ทำประมาณ ครูตั้งใจไว้ว่าจะประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเสร็จนะแต่ใครบางคนเก่งอยากจะทำให้เสร็จเลยก็ดูวิดีโอเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆได้นะครับครูจะแบ่งวิดีโอเป็น3ช่วงนะลูกนะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงสี คู่นี้ก่อนคู่แดงกับเหลืองก่อนนะ เอาให้เหมือนครูนะเพราะว่า ถ้าเกิดไม่เหมือนก็ได้นะไม่เหมือนในที่นี้คือหนูอาจจะระบายคนละคู่สีกันก็ได้นะแต่ว่าขอให้มันเป็นคู่สี คู่ตรงข้ามเดียวกันนะอาจจะไประบายคู่สีอื่นนะก็ได้นะแต่ว่าครูแนะนำว่าระบายเหมือนครูก็จะสะดวกกว่า หนูจะได้เห็นว่าเนี่ยมันตรงข้ามกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้สีแดงนะไม่ใช่สีส้มนะของนักเรียนจะมองเป็นสีส้มๆเนื่องจาก กล้องด้วยนะเนื่องจากกล้องด้วย กล้องมันก็จะมีความ การให้สีของกล้องก็จะไม่เหมือนกันเนาะประมาณนี้นะ แล้วก็สีที่ครูระบายกับสีที่หนูเห็นมันเป็นคนละลักษณะกันสีที่หนูเห็นเราเรียกว่าสีโปร่งแสงเราของหนูที่หนูเห็นเนี่ยมันก็คือสีเรียกว่า สีของแสงนะทีนี้ตัว เครื่องคอมพิวเตอร์มันก็จะแสดงผลได้ไม่เหมือนซะทีเดียวนะ ไม่เหมือนซะทีเดียวนะอ่ะโอเคนะเอาคร่าวๆนะ ได้แล้วนะครับประมาณนี้เนาะเราจะได้สีประมาณนี้นะครับเนาะ ได้ยังครับ ใครยังไม่ได้ก็ทำให้เสร็จก่อนนะทำให้มันเป็นเสร็จทีละอย่างนะอ่ะพอหนูทำตรงนี้ได้แล้วนะครับ ของครูก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคู่สีที่หนูจะระบายสีคู่ตรงข้ามไม่ใช่เหลืองไม่ใช่ระบายคู่กับ แดงตรงนี้นะมันไม่ใช่คู่ตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นหนูไประบายเพิ่ม อีกหนึ่งสีคู่ตรงข้ามนะลูก นะหนูไประบายเพิ่มอีกหนึ่งสีคู่ตรงข้ามนะครับ ครูใช้เป็นคู่ที่สองตรงนี้แล้วกันนะอันนี้คู่ที่สองของครูนะลูก เห็นไหมคู่ตรงข้ามตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะใช้พู่กันคนละเบอร์กับครูนะการระบายก็อาจจะเสร็จไม่เท่าไม่เหมือนของครูครูอาจจะเสร็จเร็วกว่าหรือหนูอาจจะเสร็จเร็วกว่าก็ได้นะเพราะว่าของครูเป็นพู่กันแบบแบนเนาะถ้าเกิดของหนูเป็นแบบธรรมดามันก็อาจจะ เร็วกว่านะแต่ว่าครูใช้อันนี้แหละเพื่อความสะดวกนะ มันใหญ่ดี มันจะได้เสร็จเร็วๆโอเคไหม <laughs> เนาะจะได้เสร็จเร็วๆนะครับอ่ะ ก็ทำการระบายไปที่คู่นี้นะครับ ระหว่างระบายระวังมันเลอะนะลูกนะถ้าเกิดเลอะหนูอาจจะต้องทำให้มันสะอาดหน่อยนะเพราะมันเป็นชิ้นงานเนาะ เห็นไหมอันนี้สีเหลืองกับสีแดงนะครับสีเหลืองกับสีแดง สีเหลืองกับสีแดงขออนุญาตเอาพู่กันไปเก็บสีเหลืองกับสีแดงก่อนเห็นไหม ได้แล้วนะเหลืองกับแดงนะลูกโอเคครับเหลืองกับแดงสีต่อไปที่จะใช้เราไม่ใช้แม่สีที่เราไอ้นี่ละเราจะใช้แม่สีเดิมที่เรามีแหละนะครับ ครูจะใช้แม่สีเดิมที่ครูมีนะครับนะไปลงช่องไหนดีครูไปใส่อีกช่องนึงแล้วกัน ไปใส่ช่องนี้ โอเคนะไปใส่ช่องนี้ ครูจะใส่ช่องนี้นะเอาสีเหลืองที่ครูมีเนี่ยตักมาหน่อยนึง เราจะมาระบายกันเราก็จะตักสีเหลืองตรงนี้มาอีกหน่อยนึงครับ เหลือไว้ด้วยนะอย่าใช้หมดนะลูกอย่าเอามาหมดนะครับ สีเหลืองที่มีเนี่ย ประมาณเท่านี้เนาะ เพราะฉะนั้นสีที่ครูจะใช้ต่อไปคือสีแดงครูต้องตักในมาปลาในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะ เหลืองเท่านี้นะครับครูก็จะตักแดงออกมาเท่านี้เหมือนกันแต่ถ้าเกิด จริงๆแล้วนะครับควรจะเอาสีแม่สีมาใหม่นะแต่ว่าครู ว่ามันเปลืองนะครูก็เลย ไม่เอาให้มันเปลืองอ่ะนะเอาอย่างนี้แล้วกันเอาสีที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยผสมเสร็จแล้วเนี่ยมาใช้นะ ยิ่งควรจะเป็นสีแม่สีใหม่มาใส่เป็นส่วนๆจะได้เหมือนกันนะครับอ่ะ เหลืองกับแดงนะในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ นะเหลืองกับแดงในปริมาณที่เท่าๆกัน อ่ะกูได้สีนี้ละ นะเหลืองกับแดงในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ ขอเพิ่มของน้ำไปหน่อยนะมันจะได้มีปริมาณเยอะขึ้นมาหน่อย ติ้ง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 นะ ถ้าเกิดใครมีเครื่องมือที่ดูดน้ำได้แล้วก็เอามาใช้ได้อีกก็ใช้เครื่องมือประเภทนั้นก็ได้นะจริงๆครูใช้เป็น อันเนี้ยนะ ครูใช้เป็น หลอดดูดน้ำหลอดดูดยาก็ได้นะแต่ว่าวันนี้ครูไม่ใช้ครูจะใช้ประมาณนี้แล้วกันนะ อันต่อไปนะสังเกตนะครูเปลี่ยนพู่กันด้วยนะเปลี่ยนสีด้วยนะ ครูจะใช้พู่กันสีอื่นนะครูใช้พู่กันเป็นสี ออก สีนี้อ่ะ นะอ่ะคร่าวๆสีประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้จะได้ไหมอ่ะเรียบร้อยนะครับ เหลืองกับแดงผสมกันจะได้สีอะไรลูก สีที่ได้มันจะเป็นสีออกสีอะไรลูก เมื่อกี้ เหลืองผสมกับแดงสีที่ได้ต้องออกเป็นสีอะไรครับ สีที่ได้ออกเป็นสีอะไรลูก อันนี้สีส้มๆเลยนะ อันนี้สีส้มนะลูกนะ เห็นไหมอันนี้สีส้มนะครับ อันนี้ครูขอพักสีเหลืองกับแดงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวครูจะต้องแยกส่วนด้วยนะครับอ่ะ ตอนนี้เราได้สีส้มอีกในจานสีนะ เราได้สีส้มมา สีส้มอันนี้เรามาทำอะไรครับ ระบายตรงไหน สีส้มระบายตรงนี้นะ ระหว่างเหลืองกับแดงเห็นไหมครับตรงกลางระหว่างเหลืองกับแดงคือตรงนี้ เห็นไหมอันนี้คือระบายสีส้มนะครับเราก็ระบายสีส้ม สีส้มนะ ไม่ใช่สีเหลืองหรือสีแดงนะคือสีส้มนะลูก เห็นไหม สีส้มนะครับ ถ้าเหมือนเดิมครับ เราก็ระบาย ให้เต็มช่องนะวันนี้เราจะระบายช่วงสีแรกก่อนนะลูก ใจเย็นนะ ระบายใจเย็นนะลูก ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเกิดเราผสม อัตราส่วนของสีดี สีมันก็จะไม่ได้เลอะมากนะ สีมันก็จะแห้งเป็นธรรมชาติของมันนะครับ ถ้าเกิดหนูใส่น้ำเยอะ สีมันก็จะแห้งช้าหน่อย มันก็จะแห้งไม่ช้าสิมันก็จะแห้งเร็วหน่อย ใส่น้ำน้อยนะครับ เนื้อสีเยอะ เนื้อสีมันก็ทำให้สีแห้งช้าเนาะ โอเคครับ สีส้มนะครับ สีส้มนะเกตว่าครูขี้เกียจเห็นไหม ครูใส่ลงไปใส่น้ำเยอะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หนูก็ สีมันจะไม่สม่ำเสมอกันนะ ถ้าเกิดหนูใช้ การใส่น้ำของหนูต่างกันนะ มันสีมันก็จะต่างกันนะ ใครที่ มีความชำนาญในการใช้พู่กันแล้วก็ทำก่อนครูก็ได้นะลูกนะ แต่ว่าครูอยากให้ทำพร้อมครูเพราะว่ามันจะได้ เหมือนกันนะ มันจะได้เหมือนกันแล้วก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเกิดหนูคิดว่าหนูทำวางตำแหน่งถูกแน่นอนหนูทำต่อได้เลยนะลูกนะ นะครับวันนี้ อันนี้สีส้มนะครับ สีส้มนะก็ปาดให้มันเรียบๆหน่อยนะ สีส้มนะ อ่ะ สีส้มอีกหนึ่งคู่จะวางตรงไหน มันยังไม่มีสีคู่ตรงข้ามเลย เราไปใส่ที่คู่ที่3ลูกนะใส่ตรงนี้นะ คู่ที่3นะครับนะ สีส้ม โอเคเนาะอันนี้เป็นปกติเวลาเราทำนะ สีที่เราจะได้ก่อนก็จะประมาณนี้จริงๆแล้วจะทำประมาณนี้เราจะทำสีแดงแล้วก็ใช้สีน้ำเงินเลยแต่ครูคาดว่ามันจะเสร็จไม่ทันนะครูก็เลยไม่ได้ทำเป็นหลักการของที่เขาใช้กันทั่วไปนะอันนี้มันจะเสร็จไม่ทันแน่ๆนะครูก็เลยทำทีละช่วงสี แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าใน1ชั่วโมงเสร็จแน่นอนนะครับ ใครคิดว่าหนูสามารถทำได้ค่ะครูเรียบร้อยเลยทีเดียวก็ เราก็จะระบายสีแม่สีก่อนเหลืองแดงแล้วก็น้ำเงินก่อน พอทำเสร็จแล้วเราค่อยผสมสีนะแต่ว่าครูว่ามันไม่ทันอ่ะโอเคเนาะตอนนี้ครูได้สีส้มแล้วมันก็จะได้อยู่ในลักษณะประมาณนี้ โอเคนะครับนะ เราจะได้สีประมาณนี้เห็นไหม สีส้มคือสีนี้นะ สีส้มตรงนี้นะครับยังไม่เสร็จนะสีส้มต้องใช้ต่อนะครับนะเราใช้สีส้มต่อเพราะนั้นครูจะแบ่งสีส้มไปอีก1ส่วนเราระบายสีส้มเสร็จ2อย่างแล้วเราแบ่งสีส้มออกเป็น1ส่วนนะ ตักสีส้มมาอีกที่นึงเลยนะเอามาไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ1ส่วน เราเสร็จแล้วสีส้มเราไม่ได้ใช้อีกแล้วนะ เราจะเอามาผสมโอเคไหมอ่ะเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนี้อันนี้ส้ม1ส่วนอันนี้ส้มอีก1ส่วนโอเคไหมวิธีการนะวิธีการทำอย่างนี้ครับ เอาสีเหลืองที่เราทำแล้วนะครับสีเหลืองที่เราทำแล้วนะลูก เอามา ที่เราตักไว้ครับนะที่เราทำไว้เอามาใส่กับสีส้ม1ส่วนที่ ให้มันเท่ากันนะครับสีส้มเท่ากับสีส้มกับสีเหลืองนะ ครูขออนุญาตใช้พู่กันนี้เลยเพราะครูไม่ได้ใช้สีเหลืองแล้วแต่ถ้าเกิดยังต้องใช้อยู่หนูจำเป็นจะต้องล้างพู่กันให้สะอาดก่อนนะครับอันนี้ครูใช้เลยนะครูก็ใช้สีส้มกับสีเหลืองผสมกันเลย ถ้าเกิดครูไปสอนครูก็จะใช้สีส้มกับสีเหลืองผสมกันแล้วครูจะไม่ใช้พู่กันสีเหลืองนะเพราะว่าสีเหลืองมันก็จะล้างยากหน่อยนะ ครูจะใช้พู่กันสีส้ม นะโอเคไหมครูขออนุญาตประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือส้มผสมกับเหลืองนะครับเราจะได้สีประมาณนี้ ครูใช้พู่กันสีส้มดีกว่านะเพื่อความประหยัดเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะเพราะสีเหลืองครูน่าจะล้างยาก ผสมออกมาครับผสมสีออกมา สีนี้ครูจะมีเรียกชื่อว่าสีส้มเหลืองนะครับ เห็นนะครูจะเรียกว่าสีส้มเหลืองนะครับ ส้มเหลืองระบายตรงไหน ส้มเหลืองระบายตรงไหนครับส้มเหลืองก็ระบายครูขออนุญาตเมื่อกี้มันมีสีติดพู่กันนะเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้อง เอาสีเหลืองให้เยอะหน่อยนะ เพราะสีเหลือง มันน้อยนะครับเพราะว่ามีสีในพู่กันด้วยถูกไหมลูกก็มีสีส้มอยู่แล้ว แล้วก็มีสีเหลืองทีนี้ถ้าเกิดเราเอาสีเหลืองไปใส่ในปริมาณเดียวกับสีส้มสีที่ได้มันก็จะไม่ออกมาเป็นส้มเหลืองมากนะอันนี้ครูต้องการให้มันเป็นส้มเหลืองหน่อย สีมันก็จะต้องประมาณนี้นะ โอเคนะอันนี้ส้มเหลืองระบายตรงไหนส้มเหลืองก็คืออันนี้ส้มอันนี้เหลืองถูกไหมมันส้มเหลืองก็ระบายระหว่างส้มกับเหลืองครับ เห็นไหมระบายระหว่างส้มกับเหลือง นะครับเนาะอันนี้เรียกว่าสีส้มเหลืองนะครับ อันนี้เราใช้พู่กันนะมันจะไม่เหมือนที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะในคอมพิวเตอร์อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะในนี้เราใช้พู่กันเราก็เลยจะระบายประมาณนี้ได้เลยนะ สังเกตว่าครูไม่ค่อยระวังนะ มันก็จะไปโดนสีส้มมันก็จะต่างๆไม่เป็นไรนะนิดหน่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวเราตัดเส้นให้สวยงามก็ได้แล้ว โอเคไหมนะประมาณนี้นะสีส้มเหลือง นะส้มเหลืองนะครับ ส้มเหลืองระบายตรงนี้นะ ครูใช้เป็น สีน้ำเพราะครูอยากให้หนูผสมสีด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นสีไม้มันจะ เหมือนไม่ได้ผสมสีอะครูเลยว่ามันจะไม่ค่อยรู้อ่ะโอเคไหมอันนี้ส้มเหลืองเห็นไหมอันนี้เหลืองส้มแล้วอันนี้ส้มเหลืองโอเคไหมได้ประมาณนี้พักสีเหลืองพักสีส้มเหลืองไว้ก่อนนะ อีกสีหนึ่งคือสีแดงนะ เราก็จะเอามาใส่ตรงสีส้มที่เราแบ่งไว้อีกหนึ่งส่วนเห็นไหมลูกนะ เราก็จะสีแดงมาใส่อีกหนึ่งส่วนตรงนี้นะสีแดงหนึ่งส่วน ใส่ลงไปตรงนี้นะ ครูขี้เกียจครูจะใช้พู่กันเดิมนะ <laughs> ขี้เกียจมากอ่ะใช้พู่กันนี้ สีส้มกับสีแดงนะครูตักสีแดงมาแล้วก็ใส่นี่นะลูก จริงๆถ้าเกิดเราทำเสร็จเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะเราใช้พู่กันประมาณนี้ก็ได้นะอ่ะประมาณนี้นะ มีส้มแดงนะครับสีที่ได้ก็จะออกมาเป็นสีส้มแดงนะ สีส้มบวกกับสีแดงนะ ขออนุญาตตรงนี้แล้วกันนะโอ้ยมือเลอะ ขออนุญาตนะมือมันเลอะนะสีส้มแดง ของนี้แล้วกันนะสีแดงจริงๆสีแดงครูยังไม่ได้ใช้นะอันนี้สีส้มแดง สีส้มแดงระบายตรงไหนนะครับสีส้มแดงระบายตรงนี้นะลูกอันนี้สีส้มแดง นะสีส้มแดงอีกหน่อยหนึ่งนะแดงต้องแดงกว่านี้นิดนึงนะ เนื่องจากสีส้มแดงเมื่อกี้นะ สีแดงเมื่อกี้มัน ไม่ได้เยอะมากนะ อันนี้ได้ไหม โอเคอันนี้ส้มแดงเห็นไหมสีมันก็จะออกประมาณนี้สีส้มแดง ทำเหมือนเดิมครับเราก็ระบายไปตรงสีระหว่างสีส้มกับสีแดงนะ หรือว่าสีส้มแดงเราก็ระบายตรงนี้ จะแดงก็ไม่แดงจะส้มก็ไม่ส้มอะไรประมาณนี้นะเราเรียกว่าสีส้มแดง เห็นไหม ค่อยๆระบายนะลูกนะไม่ต้องรีบนะ ถ้าเกิดหนูรีบสีมันก็จะเลอะๆนะมันจะปนๆกันนะลูก เนื่องจากมันเป็นสีที่ใกล้เคียงกันนะมันก็เลยจะกลืนๆกันไม่ต้องอะไรมากนะ มันก็จะกลืนๆกันนะ เห็นไหมอันนี้สีส้มอันนี้สีส้มแดง ส้มแดงก็ยังไม่มีคู่ตรงข้ามเพราะฉะนั้นเรามาเพิ่มอีกหนึ่งคู่คือตรงนี้นะคือส้มแดงนะครับ โอเคเนาะ คือพอเราทำสีส้มแดงเรียบร้อยนะครับครูก็จะหยุดวิดีโอชุดนี้ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีในวิดีโอชุดหน้านะครับ คราวหน้าก็จะเป็นสีอื่นเข้ามานะ คราวหน้าก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะเดี๋ยวครูจะขออนุญาตไป ดำเนินการล้างพู่กันให้มันสะอาดด้วยนะเดี๋ยวครูจะได้มาใช้ต่อนะ อันนี้สีส้มแดงนะครับ นะสีส้มแดง โอเคนะมันน่าจะนานอยู่เนาะโอเคครับเราจะได้สีประมาณนี้ สีช่วงแรกนะครับนะอันนี้สีช่วงแรกนะมีสีอะไรบ้างสี เหลืองระบายสีเหลืองเสร็จเรามาระบายตรงนี้ด้วยอย่าลืมนะครับแล้วก็สีแดงระบายตรงนี้ด้วย แดงกับแดงครับต่อไปเป็นสีส้มสีส้มอันนี้สีส้ม สีส้มคือการผสมระหว่างสีแดงกับสีเหลืองได้สีตรงนี้เอาระบายคู่นี้ ครูลืมไปหนึ่งคู่แน่เลย1 2 3 4 5ครูลืมสีอะไร ครูลืมสีส้มเหลืองคืออันนี้ อันนี้สีส้มอันนี้สีส้มแดงอันนี้ลืมสีส้มเหลืองขออนุญาตระบายสีส้มเหลืองนะครับ อันนี้สีส้มเหลืองครูใช้พู่กันเดิมนะครับอันนี้สีส้มเหลือง ลืมระบายสีส้มเหลืองนะอย่าลืมนะครับอันนี้สีส้มเหลืองต้องระบายที่จริงๆต้องระบายคู่นี้นะมาระบายคู่นี้แล้วกันนะสีส้มเหลือง อันนี้ส้มแดงอันนี้ส้มเหลืองนะอันนี้ส้มแดงอันนี้ส้มเหลือง เนี่ยเกือบลืมมันนะจริงๆเราต้องได้ประมาณนี้นะครับ นะได้ประมาณนี้ ผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะกับ การระบายสีคู่ ตรงข้ามนะ อ่ะอันนี้ทวน อันนี้เหลืองกับอันนี้แดงกับอันนี้นะครับอันนี้สีส้มตรงกลางนะส้มเหลืองคือตรงนี้นะครับและนี้ส้มแดงคือตรงนี้นะครับโอเคไหม เดี๋ยวครูขออนุญาตไปล้างพู่กันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งต่อไปเราใช้สีแดงกับสีน้ำเงินนะโอเคเนาะวันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ